สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฝีมือเฮียบาสทำกับข้าวหน่อยครับ เฮ้ยวันนี้จะทำอะไรกินวะเอามาใกล้ๆ
วันนี้ก็จะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อีกเฮ็ดยังกินกับบุฮู้
ไม่รู้เลยว่าเถ้าแก่ซื้ออะไรมาให้ทำ
โอ้อันนี้เป็นบ่ได้ขับรถไถแล้วเนาะเนี่ย
เป็นพ่อครัว
มาเป็นพ่อครัว
เป็นพ่อครัว
เขาเขาไล่มาให้เป็นพ่อครัวแล้ว เฮ้ยอยู่นี่เฮ็ดซื้อย่างเลยเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดซื้อย่างเลยเนี่ย
ยาง
กูคือตั้งแก๊สไก่ทำไม
ระเบิด
โอ้ระเบิดอยู่บ่
กระทะที่เป็น
ไปไปล้างกระทะ หม้อนั้นมีอย่างนั้น เอาไปล้างออกน้ำนะ ไม่รู้เฮียบาสทำอะไรกิน โอ้ตำพริกตำยังเลยเว้ย นี่เดี๋ยวพริกใส่มันบอกว่าบ่มีพริกบาสนี่เดี๋ยวพริกสดใส่ว่าบ่มีว่ะ โอ้ บ้า อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้กะเพราไก่บ่ น่าจะทำกะเพราไก่นี่มีใบกะเพราด้วย โอ้ทางวิ่งสบายครับ ไปแล้วครับเสียหิง เออ <laughs> อาเซก ไปวิ่งไปวิ่งไปจะทำกับข้าวให้กินบักฮำเอ้ย โอ้ยมันเล่นเกียร์อะไรเกียร์สามเลยบ่ เออ เร่งนะวะ
เคยบอกแล้วเคยบอกแล้ว
บอกว่า
เฮ็ดจังไดวะ
อย่าง
เฮ็ดบ่เป็นเลย
เห็นลูกพี่เจาะหูก็อยากเจาะหูนะโอ้ยเป็นค่านิยมทางเพศบ่ฮะ ยกจานยกยามาเออ เดี๋ยววันนี้ให้เฮียวัดจัดการเองเลย
จัดการ
แซ่บป่ะเนี่ย
ฮะ
แซ่บป่ะเนี่ย
กินได้ก็ต้องกินกินบ่ได้ก็บ่ต้อง
เออดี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 
กินได้ก็กิน ทำให้กิน
เออทำไป
อันนี้อะไร
ต้องล้างก่อนไหมเนี่ย ไปล้างก่อนไป
ล้างทำไม
ล้างเอาไปล้างดีๆเขายังไม่ได้ล้างมานั่นน่ะ
ก็ล้าง ก็ล้าง
ล้าง
ก็แกะถุงก่อน
อีบาส <laughs> เอาไปล้าง
ล้างทำไมสดเลย
เดี๋ยวฟ้องฟ้องน้องเอื้อยนะ
ฮะอะไรนะ
เดี๋ยวฟ้องน้องเอื้อยนะ <laughs>
คือบอกว่าวะ
เอี่ยน้องเอื้อยยังมาหาบ่
รักมาทำกับข้าวตอนนี้
เออหลังจากไปร้านอาหารมาให้จะให้น้องเอื้อยมาหาเลย ว่าติดแท้ๆว่ะ
ติดปะ
ตัวติดเขา ติดอีหลี
พูดถูกใจเอาไป
ไปเอาไปล้างก่อนไป
พูดถูกใจเอาไปยี่สิบ
พูด ใส่เสื้อมิมล้อเล็กไปร้านอาหารอีกแล้ววะเนี่ย
ไม่ได้ใส่
ใช่ป่ะ
เย้ใส่เงิน
แม่นดอก อาจารย์พากันไป ร้านอาหารโอ้สุดใดวะ หยุดไม่ได้เลย ซุ่มหมกบาทนี่ หยุดบ่ได้หยุดบ่ได้ ไปเที่ยวตลาดอาหารอย่างเดียว
ขับเร็วดีรถอ่ะ
อ่า
ช้าน่ะ เดี๋ยวฟ้องสกกเลยนะ
ยังวะ ฮะ
อะไร
ยังสกก
สกก
คืออะไรอะ
การทุ่งมหาสารคาม
ฮะ
การทุ่งมหาสารคาม วู้
เออเห็นไหมมันคือคนเนี่ย
ฮะ
อ่ะต้องต้องหั่นออกอีกบ่ สำนั่นก็ได้บ่ บ่ได้บ่
อ่า
สำนั่นล่ะสินสำนั่นล่ะบาท
มันยาว
มันยาวดอก ได้อยู่
เออเดี๋ยวมันยาวกับตา
เหรอ ใส่ถ้วยเปลืองเลยเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะไอ้ จานเทว่าเครื่องหนึ่งอยู่เทิง ไอ้ในท้อง
อ๋อเครื่อง เครื่องเครื่องหนึ่งอยู่เครื่องปากเครื่องหนึ่งอยู่ในคอ
เนี่ยเครื่องหนึ่งอยู่ในท้อง
ในท้องมันยาวโพด
เนี่ยที่หลาหัวหมดแล้ว เออ แม่นบ่
เออหมดนั่นละไม่ต้องหั่นดอกเพราะว่า เขาหั่นมาให้หมดแล้ว
เครื่องในไก่
ใส่เครื่องในไก่
เออเห็นแกว่าเครื่องในไก่เด้อ
<laughs> เครื่องในไก่สตี
เราไปยินนะว่าได้ยินดีๆนะ
บ่ บ่
ไปอยู่ไสมา งามกินเหล้าให้เราท่าพ่อ ปิดไฟกันหน่อย
ฮึบ เออเปิดแห้งๆ
อย่างบ่มา
เปิดแม่เปิดแก๊สไหม
เดี๋ยวนะ บ่คือบ่คือ เปิดแก๊สเลยว่ะ คือว่าแก๊สเบิด
อืม เออนะ <laughs>
บ่คือ คน
เอาแบบรสจัดจ้าน
กำลัง ฝึกเลยนี่
ฮะ
กำลังฝึกเลย
พอรอให้น้ำมันแห้งก่อนเนาะ
เออไปเลย
ใส่ได้บ่
ไม่ไม่
โอ้น้ำมันบ่พอเลย
ไม่ยังสิบ่พอ
ทอดกุนเชียงอีกเด้บ่ทอดวะ
นี่ครับ
ฮะ
พอแล้วครับ
เออ
แค่นี้ก็หอมแล้วครับ
อืม <laughs>
อืม อืมแค่นี้ก็หอมแล้วนะอืมเป็นตาได้เมียอยู่
หอมขึ้นน้องเอื่อยวะ
นะ
หอมขึ้นน้องเอื่อยวะ
หอมอยู่
เอ๊น้องเอื่อยท่าใดวะ ได้ได้บอกบอกเลยท่าใดท่าใด
ใช่เลย
ได้ได้ขอขอขอท่าเลยท่าใดเอา
โอ้ย
เฮ้ยมือนั่นน่ะท่าใด
มือไหน
บอกมา
มือแรกอะนะ
เออ
มือแรกอะ
ไม่จักมือเลยเนี่ยฮะ
มีหลายมืออยู่
น่ามือแรกมือแรกท่าใด
เออคิดสิ
มือสองอะ
นะ
ท่ามาตรฐานบ่
ถ้ามาตรฐานเจ้าฮู้ว่า เจ้าเห็นเจ้าเคยเห็นไอ้ท่าท่านั้นมั้ท่า
งัวเสื่องกัน
ท่าเก็บสบู่อะ
เนี่ยนะ
เก็บสบู่อะ
อ๋อท่าเก็บสบู่
เนี่ย นั่นละ
สิบแปดบวกอีหลีบอกบาท
อืมแค่นี้ก็หอมแล้ว เราจะไม่ใส่ เขาเรียกอะไรนะ เนื้อ
ไก่
เนื้อ
อืม ในซอสหอยอยู่ใส่ เห็นอยู่ด้วยเนาะ เอ๋ อือหือ อือหือหอมเลยว่ะบาทเอ้ย
ตาย น้ำน้ำน้ำอยู่ไหน
น้ำน้ำ
น้ำมา
ว้าย ใส่น้ำน้ำบ่
อืม แซ่บหลาย
แสบดังเลยว่ะ
<laughs>
<laughs> ตายแล้วโอ้ยแสบดังวะ น้ำมันคือคนๆคือต้มยำเหรอวะบาด
ไก่
หึ
ไก่มันต้มยำไก่
หายัง
เตรียมอุปกรณ์
เออซอสหอย
อายิโนโมโตะหมด รถอะไรราคาถูกที่สุด
ฮะ
รถที่ยังราคาถูกที่สุด
รถเนี่ย
นะ
รถเนี่ย
รถยังเอา
รถบัส
ว่าแมน รถที่ยังราคาถูกที่สุดอะ
รถเก่า
ว่าแมน ให้คิดอีกรอบนึง
รถบ่ขาย
ให้คิดอีกรอบนึง
บ่
อยากพูดว่า
เออ
รถยัง รถดี
รถ
รถดี
อ๋อรถดี
เออ ใส่อยู่หรือเปล่า
<laughs> ใส่ดีนั่นน่ะน้องพร
ครับเร็วๆเดี๋ยวนะ
เอ๋ <laughs> ครับเร็วๆเลยดิ เฮ้ยเอาแบบจัดจ้านเลยด้วย บาท จัดจ้านเลยเลยเนี่ย อ่ะ โอ้ อ๋อนั่นแหละ
เป็นยังอีกวะ
น้ำปลาสำนีตัว ต้องอหย่างอีก
แม่นบ่
นี่ล่ะเออ
ไอ้พวกนี้มันทำอะไรกันวะ
ว่าเข้มว่ะ บาท
ฮะ
เข้มว่ะเนี่ย
ไม่ว่า
โอ้เสียมเบิง เด้ ต่อยต่อยต่อย บ่เข้มว่ะ
หายังวะ
น้ำปลา หลอดมาเนาะบอกกูเอา
ใบกะเพราหลายครับ อู้แซ่บหลาย อืมใส่ใบกะเพราไปก็ดูดีเลย
ดูดีเลยเนาะ
ไปรออีฝุ่น ไปรออีฝุ่น
เออ
<laughs>
เดี๋ยวไปล่างกันอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เรียบร้อยแล้ว